อีก ปัวเข้าไป750ครับ องุ่น100เอ้ยได้มาอีก 2,000 ทุกคนโอ้โห
Expecto Patronum!
โอเคครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง Alien Gaming ครับผมเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เกมโรมาอีกแล้วครับผมวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้นะครับที่เปิดช่องได้นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ โอเคมาครับ วันนี้มีทุนมาที่ 200 กว่าบาทนะทุกคนนะมาเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเลยครับที่เบ็ด75 บาทนะครับทุกคน มาเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคนะครับก็มาดูเลยแล้วกันนะฮะส่วนใครนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมรับเครดิตฟรีหรือกิจกรรมลุ้นรับรางวัลอื่นๆนะครับ add ไลน์เข้าไปได้ที่ @pgfree99 ได้เลยนะฮะทุกคนครับ อย่าลืมนะครับร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะทุกคนนะตอนนี้ช่วงเวลากิจกรรมยังไม่หมดนะครับยังสามารถ ร่วมกิจกรรมได้เรื่อยๆนะฮะ หากมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรนะครับจะแจ้งให้ทราบผ่านคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับและแฟนเพจนะครับทุกคนนะ ฝากติดตามด้วยนะครับแฟนเพจ Alien Gaming Slot นะครับผม มาเลย จะได้เท่าไหร่วันนี้75 บาทนะครับตอนนี้เบ็ด ได้มาครับ700นะตอนนี้นะ มากำไร900ยังไง ไปต่อนะครับส่วนใครนะครับที่ได้กำไรแล้วนะฮะ ก็ควรพอนะเท่าไหร่ก็ควรพอนะแบบนี้อย่างเช่นแบบนี้นะครับ700ควรพอนะครับผมถ้าโลภมากนะครับอาจจะเสียได้นะฮะไม่แนะนำให้ทำตามผมนะครับผมโอเคนะพูดให้เข้าใจนะครับน้องๆหนูๆดูเฉยๆนะครับดูเฉยๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะห้ามทำตามนะครับผม มายังไงเอ่ยวันนี้ ไป อ่ะ ขอคอมโบหน่อยดิขอคอมโบหน่อย นะครับ มา โลหรือเปล่าไม่นะครับ ยังไงวะทุกคน มันจะได้หรือเปล่าฮะวันนี้เราจะได้หรือเปล่าครับหรือว่าเกมมันจะแจกเราแค่นี้ครับ อ่ะ วันนี้มาช้าหน่อยนะทุกคนนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช้าหน่อย มาช้าแต่มานะ มา ไปเลย เอาดอกนี้ แหมนึกว่าจะได้เยอะ150 บาทไอเวน อ่ะปรับเบ็ดแล้วครับตอนนี้เป็น150แล้วนะ เอา750ครับเอาองุ่นมาอีกขวานอีก เอา มา combo ครับ combo free spin ครับ4รอบครับ มา ช็อตเมื่อกี้นะครับฟัน4ครั้งได้มา1,050นะ กำไรมาแล้วครับทุกคนกำไรมาแล้ว เอา ยังไง แหม อ่ะแจกัน ขวานเปล่า ไม่มานะครับ combo หายไปไหนหมดวะ อ่ะได้มาครับอีก 1,500 นะทุกคนนะกำไรมาแล้วนะครับ 2,000 นะครับ ช่วงเวลานะครับทุกคนช่วงเวลาที่เล่นนะวันนี้มาช้านะ5 โมงนะทุกคนช่วงเวลา5 โมงประมาณ5 โมงนะ เวลาอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นนะครับทุกคนแต่ว่า มันแล้วแต่ช่วงที่คนเล่นอ่ะ เข้าใจปะ แล้วแต่ช่วงเวลานะครับ bonus time มันเกิดขึ้นได้ตลอดนะทุกคนนะ เราต้องดูดีๆนะจังหวะในการเล่นนะครับถ้าสมมุติว่าเกมมันหน่วงหรือมันอะไรเนี่ยออกเลยนะครับไม่ต้องเล่นต่อนะครับเพราะไม่งั้นหมดตูดแน่ทุกคนเอ้าองุ่น200ไอเวนนึกว่าจะเยอะ อ่ะ ก็นะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ กิจกรรมตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะแจกทุนฟรีนะครับผมแล้วก็กิจกรรม รับรางวัลอีกมากมายนะครับทุกคนครับสามารถ add ไลน์เข้าไปที่ @pgfree99 ได้เลยนะครับผม ไป ยังไงครับเอ้า นี่แน่ มาครับขวานอีกขอ combo ขอ combo อย่างนี้แหละมา4 รอบครับผมได้ฟรีอีก4 รอบฮะ 2,300 นะ 3,000 แล้วเนี่ย 3,000 แล้ว 3,000 แล้ว มาปัว ยังไง ยังไง เอาดอกนี้400ครับผม มาขออีกขออีก กำไรได้มาแล้วนะครับผม 4,000 กว่าบาทนะทุกคนนะ ทุนแค่ 200 นะทุกคน 5 โมงเย็นนะครับ ต้องเล่นนะครับโรม่านะครับผมหรือใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ก็สอบถามเข้าไปได้ที่ LINE แอดที่ขึ้นอยู่นี่ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องไปแล้วครับผม บ๊ายบาย